อ้าว สวัสดีครับ วันนี้เพื่อนๆนะครับ จะมาแลกเปลี่ยนเรื่องของการลงโปรแกรม จี แปดสิบ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆโหลดมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์นะครับที่โหลดออกขึ้นมา ตัวนี้นะครับ จี แปดสิบ นี่นะครับ แล้วก็แตกไฟล์แบบนี้นะครับ เพื่อนๆครับ ตัวนี้เนาะ ก็จะได้โฟลเดอร์เหลืองๆนี่มานะครับ โฟลเดอร์เหลืองๆนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จะเป็นชื่ออะไรก็คลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมีอยู่บรรทัดหนึ่งครับที่เป็น serial ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ให้เพื่อนๆคลุมนะครับ ตั้งแต่สามจนถึงตัวสุดท้ายนี่นะครับ Copy นะครับ นี่แล้วก็ปิด แล้วก็กลับมาที่โฟลเดอร์เหลืองๆนะครับ แล้วก็มาที่ Setup นะครับ Next ครับ สองบรรทัดแรกใส่อะไรก็ได้ครับ ใส่เป็นตัวหนังสืออะไรก็ได้นะครับ แต่ตัวบรรทัดที่สามให้ใส่ที่เรา Copy มาเมื่อกี้ paste ลงนะครับ แล้วก็ next นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขึ้นอย่างนี้เราให้กด finish นะครับ มันจะขึ้นที่หน้าจอมาเป็น ซี เอส จี แปดสิบ เดี๋ยวเราจะโปรแกรมตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราอยากรู้ว่า เอ่อ จี แปดสิบ ใช้งานยังไงนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ในโปรแกรมก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆไปที่ COM port นะครับ ปรับเป็น normal speed นะครับ แล้วก็เลือก COM port ของเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้งานนะครับ ถ้ายังไม่รู้นะครับ ให้ไปคลิกตรง พี ซี นะครับ พี ซี อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Manage นะครับ Manage นะครับ เราก็จะรู้ว่า ยู เอส บี เราอะอยู่ตรงไหนมาคลิกที่ Driver Manager นะครับ มาที่ Port นะครับ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี Serial ซี เอส สามสี่ศูนย์ อยู่คอมที่สามนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำการใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีเครื่องนะครับ ให้เพื่อนๆก็เสียบสายตัวนี้นะครับ เข้าไปที่เครื่องแล้วก็เปิดนะครับ แล้วก็เริ่มจากการอ่านนะครับ อย่าลืมนะครับเลือก COM port นะครับ ตามที่เราได้ตั้งไว้นะครับ จะเป็น COM port หนึ่ง สองถึงสี่ก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมปรับ normal speed นะครับ อันนี้สำคัญนะครับผม จากนั้นเพื่อนๆก็ทำการแก้ไข จะอ่านก่อนหรือว่าเปิดไฟล์ใหม่ก็ได้นะครับ เป็นช่องใหม่ก็ตั้งเข้าไปนะครับ ส่วนรายละเอียดการตั้งนั้นเดี๋ยวต้องเพื่อนๆต้องไปหาเอาเองเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ดูเฉยๆเนาะครับ ก็อ่านก่อน เมื่อมีการปรับตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วก็เขียนเข้าไปโดยการกดรูปวิทยุสื่อสารอย่างนี้นะครับ ก็จะลิงก์ข้อมูลเข้าไปในเครื่องได้ วันนี้ยังไม่มีเครื่องนะครับ เดี๋ยวมีเครื่องจะมาทำรีวิวให้อีกครั้งครับ ขอบคุณครับ